คิดจะเป็นสะใภ้บ้านเนี้ยต้องกินเนื้อหมาเพราะเนื้อหมาทั้งอร่อยฉ่ำลิ้นและมีสารอาหารถ้าไม่กินก็อย่าหวังว่าจะได้เป็นสะใภ้บ้านนี้แนะนำหนังหมากับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของตำนานพื้นบ้านอย่างปีศาจหมาขาวที่ว่าด้วยเรื่องเวรกรรมของครอบครัวผู้ค้าเนื้อหมาที่ผู้เป็นพ่อเนี่ยเคยกระทำกับหมาพวกนั้นจนหมาเนี่ยเกิดความพยาบาทและคำสาปต่อตระกูลและจากการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติของคุณพ่อนามลูกชายที่เติบโตมาในครอบครัวที่ทำธุรกิจค้าเนื้อสุนัขมาเป็นเวลานานจึงกลับมายังบ้านเกิดพร้อมแฟนสาวเพื่อจัดงานศพแต่นามยังต้องค้นหาต้นตอของเหตุร้ายเพื่อยับยั้งความสยองที่กำลังคุกคามครอบครัวเขาและเมื่อสมาชิกในครอบครัวเริ่มเสียชีวิตตามพ่อของเขาอย่างสยดสยองทีละคนทีละคนนามจึงเริ่มรับรู้ถึงอาถรรพ์ของมิตรปีศาจสุนัขตามเรื่องเล่าในตำนานพื้นบ้านมันมีขนสีขาวและจมูกสีแดงเข้มหยุดกินหมาตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วเพราะพวกมันจะมาเอาคืน